สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมรถไฟไทยนะครับ ไม่ใช่รถไฟไทย <laughs> รถไฟนอกครับวันนี้นะครับ อ่าชิวๆเพลินๆไปนะครับ วันอาทิตย์นะ ดูกันชิวๆไป วันนี้สำหรับวันนี้ เป็นงานอ่าภารกิจของเราคือ หัวรถจักรคันนี้ครับนี่ เราได้หัวรถจักรอ่า ซี เอส เอ็กซ์ นะครับ หมายเลขหนึ่งสี่ห้านะครับ นะสำหรับวันนี้ผมได้ทำการเติม หินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ไม่ใช่ไม่ไม่รู้ว่าหินหรือเป็นถ่านหินหรือเป็นอะไรนะครับ คือผมเติมไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ภารกิจมันบอกว่าให้ไปสับรางครับ <laughs> ไปสับรางที่ นู่นครับอีกสามร้อยเมตรนะครับ มึงให้กูเดินนะ ขบวนยาวๆมันให้เดินนะครับโอ้ ไม่รู้ว่ามันให้สับรางหรือมันให้อะไรนะน่าจะไปสับรางนะครับ น่าจะให้ไปเดินไปสับประแจนะครับ คืออันนี้ผมเดินอ่าผม เนี่ยไหลผมไหลรถเติมถ่านหินมาเรียบร้อยจน จนถึงเนี่ยจนครบทุกตู้แล้วนะครับ น่าจะให้ไป อ่า สับรางแล้วก็ถอยไปต่อเอาอีกพ่วงหนึ่งมาหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เอาก็ว่ากันไปนะ มันให้ทำอะไรเราก็ทำอ่ะ <laughs> แล้วดูให้วิ่งกลับมาโอ้โหอย่างไกลเลยลูกพี่ น่าจะให้สับรางนะครับดูดิ อันนี้ครับรอยผมเติมไปนะครับอันนี้คือรอยผมเติมนะดูมันหกดิหกเต็มเลย <laughs> โอ้สมจริงที่ไหนรอยผมเติมนะครับนี่อันนี้คือรถเราวิ่งออกไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอ่ออันนี้ก็แล้วกันนะอันนี้ขออภัยในความอ่าคลิปที่แล้วนะขออภัยในความกระตุกด้วยนะครับ เนี่ยมันให้เราวิ่งมาเติมอ่าสับประแจนะครับที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ใช่ไหมกูก็เอากูเอาก็เดินมาแล้วนี่ไง ลูกพี่ก็เดินมาแล้วนี่ไง อ่าแล้วอะไร คือมันให้เราเดินมาสับประแจครับใช่ไหม กูก็เดินมาถึงแล้วเนี่ยมันมันทำไมไม่ให้สับวะเนี่ย โอ้ยตายเถอะลูกพี่ <laughs> มาเจอแบบนี้ก็งงเหมือนกันแล้วเนี่ย เนี่ยก็ผมก็เดินวิ่งมานะครับน่าจะให้สับประแจแล้วก็ถอยกลับไปนะครับหรือเปล่า นะ กูก็เดินมาถึงแล้วเนี่ยมึงไม่ให้กูสับแล้ว โอ้ย แม่อันนี้ก็ คือมันมีอีกเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้ก็เซฟเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเอ่อ อ่าอันใหม่แล้วกันนะครับมันมีเยอะแยะมากมายไก่กองเลยครับทุกคนครับ อันนี้คืออะไรครับนี่ คือสามารถเข้าไปเล่นได้แบบ สบายๆนะครับนี่อ๋ออันนี้ก็กลับไปที่เดิมนะกูไม่กลับไปหรอก <laughs> เหี้ย แม่งอะไรไม่รู้ นะ ก็มีเยอะมากครับรถไฟ อันนี้ก็จะเป็น นี่นี่พามาดูพามาดูงานนะครับ นี่โอ้โห เนี่ยดูงานเพียบเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเอ่อ อันนี้เป็นงานตัวไหนวะเนี่ย ลองกดเข้ามั่วๆไปดูครับอันนี้ อุ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย เสียตังค์หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเรามาดู ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> คือรถไฟเยอะมากครับนะในเกมนี้นะ รถไฟเยอะมากครับ นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไอ้ที่ที่เราวิ่งไปวันนั้นนะครับ ที่เราวิ่งไปวันนั้นเราไม่ไปอีกละนะครับ เออมึงอย่าออกเกมดิ <laughs> ที่เราวิ่งไปวันนั้นนะครับนะทุกคน อ่าเราไม่รู้จะทำอะไรดีครับวันนี้ก็ เดี๋ยวหาภารกิจทำก็แล้วกันนะ อ่าอันนี้เป็นงานถ่านหินนะครับ งานถ่านหินงานถ่านหิน มึงย้อนกลับไปไหนหรอวะเนี่ย งานถ่านหินนะครับนี่ เอ้าอีเหี้ยไปกดแล้ว <laughs> ดูชิวๆครับไปกดเรียบร้อยแล้ว ว่าจะเลือกซะหน่อยอ่ะอ๋อลองลองให้ดูก็ได้นะครับ นี่เป็นไงล่ะอันนี้เป็น อ่าคืออะไรวะ เราน่าจะต่อเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเดินทางนะครับประมาณนั้นนะครับ ตอนแรกผมไปโหลดเข้าเรียบร้อยแล้วนะก็ อาจจะเดินทางนะครับอาจจะเดินทางใช่ไหม เดี๋ยวขอลุกขึ้นไปดูก่อนว่าเราเติมถ่านหินครบหรือยัง ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับ อ๋อน่าจะเติมครบแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจะมีสองหัวได้ไงวะ ตอนแรกยังมีหัวเดียวอยู่เลยเจนลูกพี่เจน ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ่าเฮ้ยเรามีสองหัวได้ไงวะเนี่ย ว้าวมีสองหัวนะครับเปิดประตูออกเปิดประตูออก อ่าขออนุญาตเช็คเอ่อเดินตรวจรถก่อนแล้วกันนะเอ๊ะ แล้วตู้นี้เป็นไรอ่ะอืม ตู้นี้เป็นไรลูกพี่ เดี๋ยวน่าจะพังน่าจะแบบ อืมอ้าวจะไปเดินไม่ได้วะ น่าจะพังแล้วก็ อาจจะไม่ใช้ไม่ได้นะครับนี่ตู้นี้นะ ใช่ไหม น่าจะใช้ไม่ได้นะ เขาก็เลยตัดออกนะครับ นี่เขาเลยตัดออกนะครับน่าจะใช้ไม่ได้ส่วนตู้พวกนี้ก็ เตรียมออกเดินทางครับนี่เห็นไหมที่เราเติมเมื่อกี้นะครับเต็มเรียบร้อยนะ ตอนแรกเราได้หัวเดียวอะแต่ตอนนี้เราได้สองหัวแล้วว่ะเฮ้ยก็ถือว่าดีนะไปเดี๋ยวเราเดินเดินทางกันเลยครับทุกคน วันนี้เราได้หัวจักรเอ่อ เอส ซี จี นะหมายเลข หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดเอ๊ะตอนแรกหนึ่งสี่ห้าไม่ใช่หรอวะอ่าข้างข้างหลังเป็นเลขอะไรวะ ให้หนึ่งห้าสองเอาได้ได้หัวใหม่ซะงั้นอะไรวะเนี่ย เนี่ยครับก็พาดูข้างหน้านะสวยงามครับริ้วขบวนยาวเหยียดเลยครับ ริ้วขบวนเราโอเคไปขึ้นรถกันเลย เดี๋ยวเราจะทำขบวนไปนะครับวันนี้เราเปิดประตูออกเลยวันนี้ขึ้นด้านหน้านะปิดประตูหน่อยเดี๋ยวฝุ่นเข้า ขึ้นข้างหน้าครับนี่ ปิดประตูลูกพี่ เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่กูไปเปิดอะไรปิดตรงนี้โอเค เฮ้ยช่างเครื่องเราไปไหนวะเนี่ยไม่มีช่างเครื่องเหรอวะ ปิดประตูข้างหลังนะครับ โอเคนั่ง เอ้ยนี่ไงช่างเครื่องมาแล้วอ๋อช่างเครื่องมันไม่นั่งอันนี้ที่ของใครวะเนี่ยอ๋อใส่เกียร์ครับไปเกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์อะไรวะเนี่ยเปิดไฟเหรอ ปุ๊บมาเปิดไปอย่างเดียวละกู อันนี้เป็นเบรกนะครับดึงลงให้สุดนะครับนี่อันนี้เป็นคันเร่งนะทุกคน พร้อมยังลูกพี่ อ่าหวีดตัวไหนวะหวีดอะ ตัวนี้เปล่า ไม่ใช่วะหวีดตัวไหนวะเนี่ยเฮ้ย นี่ไง นี่ได้ยินเสียงไหม อันนี้เป็นระฆังนะครับ โอเคไปดึง control ออกเลยแล้วกันนะครับปึ๊บมาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวรถมันก็วิ่งเองนะครับ เอาเหี้ยอันนี้มันเป็นเบรกนี่วะ <laughs> โอ้โหว่าอยู่อันนี้เบรกขับเอ่อน่าจะเบรกรถจักรกับเบรกขบวนนะครับนี่เปิดวีด ไปแล้วนะลูกพี่นะกดยาวๆแล้วเขาบอกกดยาวๆอ่ะ แม่โอเคกดเรียบร้อยอันนั้นอันนั้นเป็นอะไรวะน่ะอ๋อวิ่งอ่ะอู้ไปฝั่งนู้นเลี้ยวไปฝั่งนู้นด้วยเขียวดีครับความเร็วที่สี่สิบนะก็ดัน control ไปเลย บี หนึ่ง นะครับ ไปละลูกพี่ไปละ โอเคเร่งเครื่องขึ้นแล้วครับ ไปเร็วพี่มันดันไปข้างหน้าหรือดันไปข้างหลังวะเนี่ยไอ้เหี้ย ขับไปเปลี่ยน <laughs> ดันไปข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ย น่าจะข้างหลังไหม เอาดันดันมาข้างหลังดูดิ เตะผ้าอะไรไปอ๋อเยี่ยมไม่ใส่เกียร์แล้วเหี้ย ไม่ใส่เกียร์แล้วอ๋อใส่แล้วนี่หว่าทำไมรถไม่วิ่งอ่ะ เบรกก็ลงอ๋อเบรกอ๋อลงสุดแล้วนี่หว่า รถไม่วิ่งวะ อ่าดันไป N เอา step แปดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวรถน่าจะวิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็วิ่งหรอก วิ่งยังอ่ะ อุ้ยล้อดิ้นเลยเหรอวะเนี่ย ล้อดิ้นเหรอวะ ทำไมรถไม่วิ่งอ่ะ เอาเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมแปลกใจอะรถรถ รถไม่วิ่งครับตอนนี้ครับ แล้วปิดประตูหนวกหูอ่ะ ตอนนี้รถไม่วิ่งครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้บัวที่ผ่านเลยเออวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอเค วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอเคผมจะดึงมา step สองนะครับตอนนี้ความเร็วที่เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์จุดแปดนะครับ หนึ่งจุดศูนย์โอเคอันนี้หนึ่งไมล์ละ โอเค เร่งมาที่สามนะครับ ดูความเร็วจะเพิ่มหรือเปล่าวะ เปิดไฟตัวไหนวะเนี่ยมืดที่หายในห้องเก๋งเนี่ย โอเคความเร็วเพิ่มแล้ว โอ้วิ่งสักทีเถอะมันต้องดึงมาข้างหลังครับต้องดึงมาข้างหลังนะ เมื่อกี้เราดึงไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูริ้วขบวนกันดีกว่าครับ อ่าที่จริงมันกดปุ่มเลขสามเลขสองเนี่ยมันจะเปลี่ยนมุมมองให้นะแต่ว่า ทำไมวันนี้มันไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้นะ มันไม่เปลี่ยนหลายวันแล้วล่ะดูมาดูริ้วขบวนครับดูดิ โอ้ยสวยมากครับหนวกหูจริงๆแน่เราออกยืนออกมาดูวิวครับวิวข้างนอกนะ สวยงามมากริ้วขบวนยาวมากเลยทุกคน โอ้ คือเราอย่าเพิ่งรีบนะครับตอนนี้เราไปเร็วไม่ได้นะครับ เฮ้ยมันจะไปทางไหนวะน่ะ ไปซ้ายหรือขวาวะเนี่ย ซ้ายเหรออ๋อน่าจะไปซ้ายนะเพราะว่า จี พี เอส อยู่ฝั่งซ้ายนะ นี่เป็นไงเราเปิดหน้าต่างหน่อยชมวิวสวยๆฝั่งนู้นแยกไปไหนไม่รู้ครับโอ้ยมีขบวนรถมาด้วยฝั่งนู้นอ้าวไอ้เหี้ยตากฝาดได้ป่ะไม่ใช่นะครับ โอ้ ไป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 นะครับ ตอนนี้ความเร็วที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเราขับเร็วยังไม่ได้นะทุกคน ขับเร็วยังไม่ได้นะครับ อ่าเราต้องมันประแจเลี้ยวเลี้ยวขวานะครับต้อง เราจะไปวิ่งบนรางขวานะครับ ปิดก่อนหนวกหู เราจะไปวิ่งบนรางขวานะครับทุกคน นะประแจมันเลี้ยวขวานะประแจเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกปล่อยรถไฟวิ่งไปนะครับ <laughs> นี่พามาดูใกล้ๆเลยครับนี่ นี่ยืนชมวิวข้างหน้าเลยครับ <laughs> หน้ารถจักรเลยนะ <laughs> เหี้ยพอกรอทำแบบนี้ตายเลยลาออกไล่ออกเลยนะ นะตอนนี้ความเร็วเขายังเพราะว่ายังยังยังไม่เพิ่มครับเพราะว่าตอนนี้หาง ท้ายขบวนครับท้ายขบวนยัง ยังไม่พ้นประแจนะครับ เราต้องวิ่งช้าๆก่อนแล้วกันนะครับอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะทุกคน <laughs> ดูกันยาวๆไปครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะ อ่าชิวๆเพลินๆนะเพลินๆชิวๆ อย่ากดลงไปเด็ดขาดนะกดลงไปขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นไม่ทัน โอเคแล้วตอนนี้ผมจะไปเพิ่มความเร็วแล้วกันนะครับเราไปเพิ่มความเร็วก่อนแล้วกันนะครับ control อยู่ข้างบนนะครับ control รถมันอยู่ตรงนี้โอเค เราจะเพิ่มความเร็วมาที่สักห้าแล้วกันนะครับรถมันก็จะเร็วขึ้น รถมันจะเร่งขึ้นนะครับยิ่งเร่งแรงมันก็วิ่งเร็วนะครับ ดู ริ้วขบวนของเรา วันนี้จะไปส่งถ่านหินแล้วกันนะครับส่งถ่านหิน ดูดิโอ้โหทำขบวนยาวมากเลย โอ้ขบวนรถเอ่อ ขบวนรถ ไอ หินรถสินค้านะครับ ประตูตรงนี้เป็นประตูอะไรวะเนี่ยอ๋อประตูออกทางนอกเฉยๆเหรอ พามาดูข้างนอกครับสว่างแจ้ง เดี๋ยวเราจะเร่งสเต็ปไปสุดท้ายเลยแล้วกันจะได้เร็วๆนะครับ อ่ามันสุดอย่างวะเนี่ยลูกพี่ แปด step แปดเลยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเรารถมันวิ่งช้าซะเหลือเกินเนาะ โอเครถเดี๋ยวรถมันก็เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับแหม นี่ก็ปิดประตูนะครับนี่ <laughs> แหมปิดประตูช่างเครื่องเราดูอยู่นะครับหนูที่ขับอยู่ข้างบนนะครับ ช่างเครื่องเราดูอยู่เราไม่ต้องรีบนะครับ นี่ผมเร่งมา step แปดแล้วมันวิ่งช้าของวะ เฮ้ยช้าชิบหายเลย ครับเราอย่าลงไปเด็ดขาดนะลงไปขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> ลงไปขึ้นไม่ได้ มาชมวิวใกล้นะเนี่ยเร่งรถแล้วปล่อยรถทิ้งไปเลยนะครับ อุ้ยเธอเลยรถ รถแม่งเร่งไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคน เป็นไรวะ มันหนักขนาดนั้นเหรอวะรถเร่งไม่ค่อยขึ้นเลย โอ้เละหนักน่าจะหนักมากเลยนะครับรถเร่งไม่ค่อยขึ้นเลยอะ กดนั่งไงวะกดชิปอะ กดนั่งได้ไหมนั่งไม่ได้วะ เปิดหน้าต่าง รถเร่งไม่ค่อยขึ้นเลยครับตอนนี้นะครับ อันนี้ขึ้นเร่งสุดแล้วนะผมเร่งไปจนสุดแล้วนะครับมันเร่งไม่ค่อยขึ้นเลยวะ เปิดวีเลยแล้วกันเอาต้องนั่งก่อนละได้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  แปน อันนี้เร่งสุดแล้วนะครับเร่งไม่ค่อยขึ้นเลย คือรถหนักมากนะครับ โอ้โห ความเร็วไม่ขึ้นเลยว่ะ หนักน่าจะอันนี้ขนาดสองสองหัวนะเนี่ย ที่แม่งหนักขนาดนี้เหรอวะ หนักมากเลยครับ ขบวนรถเอ้ยพี่เปิดไฟในห้องเก๋งไงพี่ เปิดหน่อยได้ไหมพี่ <laughs> พี่เปิดไฟหน่อยลูกพี่โอ้ตายแล้วลูกพี่นั่งอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่าเรามาชมวิวตรงกลางดูตรงกลางกันบ้างนะ นี่เป็นที่ขับนะครับอันนี้เป็นข้างบนล่างเป็นอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ๋อเป็น เหมือนกิ่งเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เขาเปิดไฟตรงไหนวะเนี่ยอ๋อมันก็สว่างอยู่นี่หว่าโอเคได้อยู่ เฮียเร่งสุดแล้ว รถยังไม่วิ่งอีกรถยังวิ่งได้แค่นี้นะครับ เอาผ่อนหน่อยแล้วกัน ถ้าเราดึงไปข้างหน้ามันจะเป็นอะไรวะนะผมลองดูดิ ปึ๊บ มันเพิ่มไหมความเร็วอ่ะ อ่าความเร็วอ๋อมันจะเป็นถอยหลังเหรอ ให้ความเร็วรถว่ะ รถหรือเปล่าวะตอนนี้ความเร็วที่สิบเจ็ดสิบหกไอ้เหี้ยรถรถรถเอาดึงมากลับขึ้นมา อ๋อ ความเร็วรถนะครับ ป้าโอเคอ๋อมันต้องเป็นหลอดสีน้ำเงินเหรอ ความเร็วไม่ขึ้นเลยรถอะไรวะ วิ่งอย่างช้าเลยครับหนักจิ๊บหายเลยรถเนี่ย แม่ ไปเอาเร่งแม่งไว้เอาเร่งไว้เนี่ย เรามาดูข้างหลังกันนะครับ เออ ไป เร่งไปเร่งไปงั้นแหละนะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ คือแบบพี่แกหนักมากนะครับ ดูดิ ดูล้อมันวิ่งนะครับ อืม คือพี่แกแบบหนักมากเลยนะ <laughs> โอ้โห รถวิ่งได้แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าช้า ถือน่าจะหนักพอสมควรนะ ดูดิ โอ้โห ล้อแม่งสมจริงดีว่ะ ทำสมจริงมากเลยครับ ดู ดูมันวิ่งดิ ดูล้อมันวิ่งนะครับ แหม สุดยอดไปเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาคลิปตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูไปเพลินๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เนี่ยดูทาง นะ ปล่อยรถมันวิ่งไปเลยครับ เร่งจนสุดแล้ววิ่งได้แค่นี้เองนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ หนักมากๆเลยครับ ถ้าชอบก็อยากเล่นอีกก็เม้นบอกได้นะครับ ไลค์เยอะๆกด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ